ไทยกัมพูชากลับมาเดือดอีกครั้งปะทะกันบ่อยขึ้นและล่าสุดกัมพูชาก็จะฟ้องศาลโลกแล้วพอฝั่งไทยได้ยินว่าศาลโลกอาจจะขนลุกเพราะครั้งล่าสุดที่กัมพูชาฟ้องไทยที่ศาลโลกเราเสียเขาพระวิหารคลิปนี้เราจะมาย้อนดูกันว่ามีสาเหตุอะไรที่ทำให้เราทะเลาะกับกัมพูชาบ่อยกว่าเพื่อนบ้านคนอื่นๆรวมไปถึงจะสรุปเหตุการณ์ที่ผ่านมาคร่าวๆและสุดท้ายเราจะไปดูกันว่าศาลโลกมีบทบาทยังไงไทยต้องไปศาลโลกหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วไปครับเริ่มกันที่สาเหตุก่อนนะว่าทำไมไทยกับกัมพูชาเนี่ยถึงทะเลาะกันบ่อยเราไปดูที่ฝั่งกัมพูชากันก่อนที่ฝั่งกัมพูชาเนี่ยรัฐบาลเขาเป็นรัฐบาลของฮุนเซ็นมาเป็นเวลานานมากฮุนเซ็นชนะเลือกตั้งตลอดแล้วก็ครองอำนาจตลอดมาเป็นเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วฝ่ายค้านก็เอาชนะฮุนเซ็นไม่ได้สักทีทำยังไงฮุนเซ็นก็ได้อำนาจต่อไปเรื่อยๆฝ่ายค้านก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วจนล่าสุดฮุนเซ็นก็ไม่เป็นนายกแล้วให้ลูกชายของตัวเองชื่อว่าฮุนมาเนตเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีแทนดังนั้นตรงเนี้ยก็เลยเป็นจุดที่ดีที่ฝ่ายค้านจะตีให้ได้เพราะฝ่ายค้านเขาพยายามเอาชนะฮุนเซ็นมาหลายปีแล้วไงแต่เขาเอาชนะไม่ได้ตอนนี้จังหวะที่ฮุนเซ็นเปลี่ยนมาเป็นลูกชายเนี่ยก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีนะที่ฝ่ายค้านจะเอาชนะได้เพราะว่าลูกชายก็เพิ่งมาทำใหม่ๆเพิ่งรับตำแหน่งตอนปีหกหกเองอะไรหลายๆอย่างก็น่าจะยังไม่เข้าที่เท่าคนพ่อทีนี้ฝ่ายค้านก็ต้องมาคิดแล้วว่าแล้วจะเอาเรื่องอะไรที่จะทำให้ประชาชนเทใจให้ฝ่ายค้านมากกว่าลูกของฮุนเซ็นก็คือฮุนมาเนตดีจะเอาเรื่องเศรษฐกิจการศึกษาสาธารณสุขก็จะดูเข้าใจยากมากเกินไปนิดนึงอาจจะเข้าถึงใจประชาชนไม่ได้เท่าไหร่ก็เลยเลือกว่าเอาเรื่องรักชาติดีกว่าเรามาเคลมกันดีกว่าว่าเราอะรักชาติมากกว่าฝ่ายฮุนเซ็นคือเรื่องรักชาติมันเข้าใจง่ายไงแค่เราบอกประชาชนว่าเอ้ยเราอะเป็นฝ่ายที่รักชาตินะส่วนอีกฝั่งอะไม่ได้รักชาติเท่าเราหรอกเพราะฉะนั้นประชาชนอะมาเลือกพวกเราเถอะเพราะพวกเรารักชาติมากกว่าสมรภูมิทางการเมืองของกัมพูชาเลยผูกติดกับชาตินิยมมากว่าฝั่งไหนรักชาติมากกว่ากันจริงๆเรื่องรักชาติเนี่ยเป็น feel ที่ต่อสู้กันหลักๆมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วนะตั้งแต่รุ่นฮุนเซ็นแล้วฝ่ายค้านก็บอกว่าเอ้ยกูรักชาติมากกว่าฮุนเซ็นก็บอกไม่ใช่กูก็รักชาติเหมือนกันรักมากกว่าด้วยแต่พอมาเป็นฮุนมาเนตรุ่นลูกฝ่ายค้านก็เริ่มลุกหนักขึ้นไงเพราะว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะแย่งอำนาจกลับมาได้แล้วก็เลยมีประเด็นเรื่องรักชาติเนี่ยบ่อยขึ้นมากที่ผ่านมาในอดีตนักการเมืองกัมพูชาก็พยายามจะแสดงความรักชาติให้ประชาชนได้เห็นก็คือจะมาแสดงอำนาจเหนือไทยนี่แหละเพราะเขาถือว่าไทยเป็นเพื่อนบ้านที่เขาถ้าทำอะไรไทยได้บางอย่างประชาชนจะรู้สึกว่าเฮ้ยรัฐบาลของเราเข้มแข็งแล้วก็รักชาติมากก็เลยไปเอาชนะไทยอะไรได้บางอย่างมาซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับไทยหลายๆอย่างมันก็มีสาเหตุมาจากนักการเมืองกัมพูชาพยายามจะแสดงความรักชาตินี่แหละอย่างเช่นการฟ้องคดีเขาพระวิหารการพยายามจะเคลมเกาะกูดอะไรพวกเนี้ยคือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะรัฐบาลกัมพูชาพยายามจะเคลมว่ารักชาติทั้งนั้นเลยหรือประเด็นพิพาทล่าสุดก็คือเหตุการณ์แถบอีสานใต้อันนี้ก็เป็นสาเหตุเดียวกันเหมือนกันเพราะเขาจะพิสูจน์ให้ประชาชนเขาเห็นว่าเขารักชาติเขาเลยมาทำแบบนี้กับประเทศไทยเขาจะมานั่งเจรจากับประเทศไทยอ่ะโอเคเราแบ่งดินแดนกันฝ่ายค้านของฝั่งประเทศเขาอะก็อาจจะไปโจมตีเขาได้ว่าเนี่ยคุณกำลังเกลี่ยเสียคุณกำลังประนีประนอมกับประเทศไทยเกินไปนะคุณไม่รักชาติเพียงพอหรือเปล่าคุณเลยไปแบ่งดินแดนกับประเทศไทยรัฐบาลก็เลยไม่ค่อยมีทางเลือกเท่าไหร่นะก็คือต้องไปสูตรแบบที่เราเห็นแบบนี้แหละอันนั้นก็คือเป็นสถานการณ์ฝั่งกัมพูชาที่นักการเมืองทั้งสองฝ่ายต้องเบ่งแข่งกันว่าใครรักชาติมากกว่ากันสถานการณ์มันก็เลยมาตกกับที่ฝั่งไทยแบบนี้ส่วนฝั่งไทยก็ไม่น้อยหน้านะฝั่งเราก็ยกเรื่องรักชาติเนี่ยขึ้นมาเป็นประเด็นในทางการเมืองบ่อยอยู่เหมือนกันโดยเป็นเครื่องมือสำคัญของฝ่ายขวาเหตุผลก็คล้ายๆกันเลยพูดเรื่องเศรษฐกิจการศึกษาสวัสดิการมันจะเข้าใจยากกว่าพูดเรื่องรักชาติฝ่ายขวาก็เลยจะมาโจมตีฝ่ายซ้ายอยู่เรื่อยๆว่าฝ่ายซ้ายอ่ะไม่รักชาติพอถ้าจำกันได้ก็ฝ่ายขวาเนี่ยแหละที่มาปั่นว่าประเทศไทยจะเสียเกาะกูดให้กับกัมพูชา ทั้งที่ความเป็นจริงมันไม่ได้ใกล้เคียงเลยเกาะกูดยังไงก็เป็นของประเทศไทยต่อให้ไปขึ้นศาลโลกศาลจักรวาลศาลไหนๆก็ยังเป็นของประเทศไทยอยู่แน่นอนถ้าสนใจเรื่องเกาะกูดไปดูที่คลิปนี้ได้นะครับมีอธิบายละเอียดว่าทำไมเกาะกูดถึงเป็นของประเทศไทยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยสถานการณ์แบบเนี้ยเอาเรื่องชาตินิยมมาเล่นการเมืองทำให้ทั้งสองประเทศเนี่ยต้องตึงกันใส่จัดๆเลยเพราะถ้าฝ่ายไหนลดหย่อนมาก็จะโดนฝ่ายตรงข้ามในประเทศตัวเองอ่ะโจมตีว่าไม่รักชาติทันทีแล้วยิ่งโยนความเกลียดชังให้กับอีกฝ่ายเยอะๆเยอะๆแบบเนี้ยเลยยิ่งมาสู่ระดับประชาชนทำให้ประชาชนเริ่มเกลียดกันแล้วก็เริ่มทะเลาะกันมากขึ้นคือจริงๆคนแถบชายแดนอ่ะเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกันขนาดนั้นหรอกแต่คนในเมืองนี่แหละที่เกลียดกันมากแล้วก็ชาวเน็ตเนี่ยที่เกลียดกันมากเพราะว่าเป็นเครื่องมือของนักการเมืองที่นักการเมืองปั่นให้ประชาชนเกลียดกันมากขึ้นพอยิ่งประชาชนเกลียดกันมากเท่าไหร่อ่ะฝ่ายขวาในแต่ละประเทศก็จะยิ่งได้ประโยชน์จากการอ้างชาตินิยมมากขึ้นเท่านั้นซึ่งสถานการณ์แบบนี้สถานการณ์ที่ชาตินิยมพุ่งขึ้นสูงแล้วประชาชนเชื่อในชาตินิยมมากมันไม่ healthy กับการเมืองฝ่ายซ้ายเลยคือลองนึกภาพดูดีๆนะที่ประชาชนไทยกับประชาชนกัมพูชาเกลียดกันเนี่ยมันไม่มีใครได้ประโยชน์เลยนะคนที่ได้ประโยชน์คือนักการเมืองกัมพูชากับฝ่ายขวาของไทยประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการเกลียดกันครั้งนี้เลยแต่ประชาชนตกอยู่ในฐานะเครื่องมือของนักการเมืองที่ปลุกปั่นขึ้นมาเพื่อผลประโยชน์ในทางการเมืองของคนไม่กี่คนอันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมไทยกับกัมพูชาตึงใส่กันมากกว่าเพื่อนบ้านประเทศอื่นเพราะว่ามันมีนักการเมืองที่ปลุกปั่นเพื่อผลประโยชน์บางอย่างนอกจากนี้มันยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของไทยและกัมพูชาตึงขึ้นไปอีกนั่นก็คือความสัมพันธ์ส่วนตัวของคุณทักษิณกับฮุนเซ็นของฝั่งกัมพูชาอันนี้ฟังแล้วอาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะเพราะว่าอ่ะคุณทักษิณกับฮุนเซ็นสนิทกันทั้งสองประเทศก็ควรจะสนิทกันสิคือมันเป็นแบบนั้นได้ถ้าในประเทศไทยมีแต่คุณทักษิณแล้วในกัมพูชามีแต่ฮุนเซ็นแต่ในความเป็นจริงความสัมพันธ์มันไม่ได้แบบ simple ง่ายขนาดนั้นในกัมพูชาก็มีศัตรูของฮุนเซ็นก็คือฝ่ายค้านในประเทศไทยก็มีศัตรูของคุณทักษิณก็คือฝ่ายขวาในประเทศไทยเหมือนกันความสัมพันธ์ของคุณทักษิณกับฮุนเซ็นเนี่ยก็เลยไม่ได้เรียบง่ายแล้วก็ราบรื่นที่จะทำให้ทั้งสองประเทศสนิทกันเพราะว่าพอคุณทักษิณมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับฮุนเซ็นเนี่ยสิ่งที่ฝ่ายค้านของกัมพูชาทำก็คือถ้าฮุนเซ็นหย่อนยานกับประเทศไทยใจดีกับประเทศไทยเมื่อไหร่ฝ่ายค้านกัมพูชาก็จะบอกทันทีว่าเฮ้ยฮุนเซ็นที่คุณใจดีกับประเทศไทยเนี่ยเพราะคุณสนิทกับคุณทักษิณไงคุณก็เลยทำให้เพื่อนคุณแบบประนีประนอมหรือเปล่าเนี่ยคุณขายชาติแล้วเนี่ยคุณเอาอะไรไปเจรจากับคุณทักษิณเนี่ยคุณขายชาติหรือเปล่าคุณไม่ยอมยึดถือประโยชน์กัมพูชาให้เยอะที่สุดหรือเปล่าเนี่ยคุณนิสัยไม่ดีเลยนะพอสถานการณ์เป็นแบบเนี้ยฮุนเซ็นก็เลยเล่นบทใจดีกับไทยไม่ค่อยได้นะเพราะถ้าฮุนเซ็นใจดีกับไทยประนีประนอมกับไทยเมื่อไหร่ฝ่ายค้านจ้องจะสวบตลอดเลยนะว่าฮุนเซ็นขายชาติฝั่งไทยก็ไม่ได้ต่างกันมากคุณแพทองธารกับคุณทักษิณถ้าไปใจดีถ้าไปประนีประนอมกับกัมพูชาเมื่อไหร่ฝ่ายขวาฝั่งไทยก็พร้อมจะสวบอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันว่าอ่ะเนี่ยที่คุณใจดีกับกัมพูชาเนี่ยเพราะว่าคุณสนิทกับฮุนเซ็นไงคุณเลยไปใจดีกับกัมพูชาเนี่ยคุณอ่ะขายชาติพอมันเป็นแบบเนี้ยทุกคนก็เลยต้องตึงใส่กันตลอดเพราะถ้าใครใจดีใครประนีประนอมหน่อยจะโดนอีกฝ่ายหนึ่งที่อยู่ภายในประเทศเนี่ยสวบกลับทันทีว่าขายชาติไม่รักชาติความสัมพันธ์ส่วนตัวของคุณทักษิณกับฮุนเซ็นแทนที่จะกลายเป็นผลดีก็เลยกลับกลายเป็นผลเสียที่ทำให้ความสัมพันธ์ระดับประเทศระหว่างไทยกับกัมพูชามันแย่ลงอย่างคุณแพทองธารเวลาให้สัมภาษณ์ว่าสนิทกับฮุนเซ็นเนี่ยอันเนี้ยฮุนเซ็นอ่ะเดือดร้อนเลยนะเพราะพอคุณแพทองธารบอกว่าสนิทกับฮุนเซ็นฝ่ายค้านกัมพูชาก็จ้องฮุนเซ็นแล้วถ้าฮุนเซ็นทำอะไรใจดีนิดนึงฝ่ายค้านก็พร้อมสวบทันทีแต่ฮุนเซ็นเขาก็รู้ไงเขาก็ต้องทำตัวแข็งกร้าวกับประเทศไทยแบบที่เห็นมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมฮุนเซ็นกับฮุนมาเนตรอบเนี้ยเล่นใหญ่มากไม่เจรจาท่าทีแข็งกร้าวเพิ่มกำลังทหารเข้าไปสร้างความตึงเครียดแล้วก็จะไปฟ้องศาลโล ก เพราะเขาก็ต้องเล่นเกมการเมืองกับฝ่ายค้านในประเทศเขาเหมือนกันพอสถานการณ์เป็นแบบนี้มันก็เลยเกิดหลุมนรกที่ทุกคนต้องตึงใส่กันเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ต้องตึงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆและวิธีเอาใจคนชาตินิยมในชาติที่ดีที่สุดคือการปาความเกลียดชังใส่อีกฝ่ายหนึ่งทั้งสองฝ่ายก็เลยปาความเกลียดชังใส่กันไปใส่กันมาตลอดเวลาประชาชนก็เริ่มไม่ชอบกันมากขึ้นเรื่อยๆสถานการณ์ก็คือประชาชนก็ตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองแล้วก็เกลียดกันมากขึ้นเรื่อยๆโดยที่นักการเมืองไม่กี่คนได้ผลประโยชน์ถ้าเพื่อนๆตามข่าวนี้มาแล้วก็รู้สึกคับแค้นใจไม่ผิดนะที่จะรู้สึกแบบนั้นเพราะว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ make sense เกิดขึ้นแต่ถ้าจะด่าใครสักคนอย่าด่าคนกัมพูชาแบบเหมารวมเพราะว่าเราจะเป็นหนึ่งในเครื่องมือของนักการเมืองกลุ่มนี้ถ้าอยากด่าด่านักการเมืองกัมพูชาคนที่ปลุกปั่นให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วก็ฉวยโอกาสจากความคลั่งชาติจากความรักชาติของคนบางกลุ่มเพื่อให้ตัวเองได้มาซึ่งอำนาจในทางการเมืองอันนั้นก็เป็นสาเหตุว่าทำไมไทยกับกัมพูชาทะเลาะกันบ่อยมากแล้วก็มีเรื่องมีราวตลอดเวลาต่อไปเราจะไปดูสองเหตุการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชากันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเหตุการณ์แรกคือคดีเขาพระวิหารซึ่งคดีเนี่ยผมได้ทำคลิปเต็มอธิบายไปแล้วไปดูตรงนี้ได้ถ้าอยากดูคลิปเต็มเดี๋ยวคลิปเนี่ยจะเล่าแบบย่อๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นปัญหาที่เป็นต้นตอของคดีเขาพระวิหารเนี่ยคือไทยและกัมพูชาถือแผนที่กันอยู่คนละฉบับคือตอนนั้นไทยยังเป็นสยามอยู่แล้วก็กัมพูชายังเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสอยู่สยามกับฝรั่งเศสเนี่ยก็มาคุยกันว่าเอ้ยเนี่ยเราไม่ได้มีแผนที่เป็นเรื่องเป็นราวกันเลยนะเราควรจะมีแผนที่ที่เป็นเรื่องเป็นราวกันเราจะได้แบ่งเขตแดนกันชัดเจนดีไหมสยามกับฝรั่งเศสก็คุยกันดีนะก็มาตกลงกันว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำแผนที่ร่วมกันแต่ก่อนที่จะไปทำแผนที่แบบลากเส้นออกมาเป็นแผนที่สวยงามเนี่ยเราต้องมาตกลงกันก่อนว่าเขตแดนตรงไหนอ่ะใช้อันไหนเป็นจุดแบ่งเขตแดนแล้วก็ฝั่งไหนเป็นของไทยฝั่งไหนเป็นของฝรั่งเศสบ้างมันก็เลยเกิดข้อตกลงขึ้นมาฉบับหนึ่งยังไม่ได้เป็นแผนที่ลากเส้นสวยๆนะเป็นข้อตกลงก็คือเป็นตัวหนังสือเนี่ยบอกว่าอ่ะตรงนี้ใช้อันนี้แบ่งเขตแดนตรงนั้นใช้อันนี้แบ่งเขตแดนนะฝั่งนี้เป็นของไทยฝั่งนี้เป็นของฝรั่งเศสซึ่งในตรงปราสาทเขาพระวิหารที่เป็นประเด็นเนี่ยในข้อตกลงอ่ะตกลงกันว่าจะใช้สันปันน้ำเป็นตัวแบ่งเขตแดนเพราะว่าสันปันน้ำหมายความว่าเป็นจุดที่เวลาภูเขามีภูเขาใช่ป่ะแล้วก็ฝนตกลงมาแล้วน้ำมันแยกออกจากกันตรงไหนอ่ะตรงนั้นอ่ะจะเรียกว่าสันปันน้ำก็คือใช้สันเนี่ยเป็นตัวแบ่งเขตแดนจุดที่น้ำแยกออกถ้าแยกแยกมาฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งไทยแยกมาฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งฝรั่งเศสไปก็เลยได้ข้อตกลงมาอันนึงซึ่งก็มีรายละเอียดว่าอ่ะตรงไหนใช้อะไรแบ่งเขตแดนซึ่งตรงปราสาทเขาพระวิหารใช้สันปันน้ำแบ่งเขตแดนพอได้ข้อตกลงเสร็จสมบูรณ์ต่อไปก็คือจะเอาข้อตกลงอันเนี้ยไปลากเป็นแผนที่ที่สวยงามคนที่ทำหน้าที่ลากเป็นแผนที่ที่สวยงามตอนนั้นก็เป็นฝั่งฝรั่งเศสเพราะว่าฝั่งไทยไม่ได้มีความรู้เรื่องแผนที่อะไรขนาดนั้นฝรั่งเศสก็ไปจัดการลากเป็นแผนที่สวยงามออกมาฉบับหนึ่งแต่ปัญหาคือแผนที่ที่ฝรั่งเศสลากออกมาสวยงามอ่ะมันไม่ตรงกับข้อตกลงที่ไทยกับฝรั่งเศสตกลงกันไว้มันก็เลยเกิดเป็นแผนที่ที่ไม่ตรงกันขึ้นเพราะกัมพูชาเขาไปยึดถือแผนที่ที่ฝรั่งเศสลากเป็นเส้นสวยงามแต่ฝั่งไทยอ่ะยึดถือข้อตกลงที่ทำกับฝรั่งเศสซึ่งถ้าลากตามข้อตกลงที่ไทยทำกับฝรั่งเศสมันจะเป็นแนวเส้นปะเส้นนี้คือข้างข้างบนเส้นปะเป็นไทยข้างล่างเส้นปะเป็นกัมพูชาอันนี้คือตามที่ตกลงกับฝรั่งเศสเพราะว่ายึดตามแนวสันปันน้ำตามเส้นปะคือเป็นจุดที่น้ำแยกออกจากกันแต่ตามแผนที่ที่ฝรั่งเศสไปลากเนี่ยดันใช้เส้นสีแดงเส้นนี้ก็คือไม่ได้ใช้ตามแนวสันปันน้ำซึ่งมันไม่ make sense ไงเพราะว่าเราตกลงกันว่าเราจะใช้สันปันน้ำเป็นตัวแบ่งเขตประเทศแต่คุณไปลากเส้นตามแนวเส้นสีแดงเนี่ยซึ่งเป็นเส้นอะไรก็ไม่รู้ปัญหาคือตอนนั้นน่ะไทยก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องแผนที่อะไรมากก็เลยไม่ได้เถียงว่าเฮ้ยแผนที่ที่ฝรั่งเศสลากมามันไม่ถูกนะพอเวลาล่วงเลยไป กัมพูชาก็ใช้แผนที่เส้นสีแดงไทยก็ใช้แผนที่เส้นปะแผนที่ก็เลยไม่ตรงกันแล้วปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยดันอยู่ตรงเนี้ยซึ่งถ้าดูตามแผนที่ประเทศไทยอ่ะอยู่ฝั่งไทยเพราะว่าเราใช้เส้นนี้แต่ถ้าดูตามฝั่งกัมพูชามันอยู่กัมพูชาไงเพราะเขาใช้เส้นนี้ก็เลยเกิดเป็นคดีพิพาทขึ้นศาลโลกกันอันนี้คือเป็นภาพแผนที่นะครับว่ามันทับซ้อนกันยังไงส่วนอันนี้คือภาพจริงเส้นของไทยที่ใช้ตามแนวสันปันน้ำคือเส้นสีฟ้าส่วนเส้นของกัมพูชาที่ใช้อ่ะคือเส้นสีแดงปราสาทเขาพระวิหารอยู่ตรงนี้ถ้าดูตามเส้นสีฟ้าอยู่ฝั่งไทยถ้าดูตามเส้นสีแดงอยู่ฝั่งกัมพูชาก็เลยเกิดประเด็นนี้ขึ้นนะแล้วก็ขึ้นไปศาลโลกว่าตกลงปราสาทเขาพระวิหารควรอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งกัมพูชากันแน่ควรใช้แผนที่ไหนแผนที่สีแดงหรือแผนที่สีฟ้ากันแน่ซึ่งก็อย่างที่รู้กันว่าศาลโลกตัดสินให้ไทยแพ้คดีเพราะแม้ว่าแผนที่สีแดงของกัมพูชาที่ฝรั่งเศสลากอ่ะจะลากผิดไปจากข้อตกลงที่สยามตกลงกับฝรั่งเศสก็ตามแต่สยามหรือไทยเองเนี่ยก็ผิดเหมือนกันที่ไม่โต้แย้งแผนที่นั้นเป็นเวลานานถึงห้าสิบปีคือศาลบอกว่าโอเครู้ว่าไอ้แผนที่เนี่ยมันผิดแต่ไทยไม่ยอมโต้แย้งเป็นเวลาห้าสิบปีเนี่ยไทยก็ควรจะผูกพันตามแผนที่นั้นไปโดยใช้หลักกฎหมายที่เรียกว่าหลักกฎหมายปิดปากหรือว่า estoppel ตอนนั้นก็เลยแพ้คดีไปเขาพระวิหารก็เลยเป็นของกัมพูชาเหตุการณ์ต่อมาคือเหตุการณ์เกาะกูดที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วยังไม่นานมากก็คืออยู่ดีๆก็มีกระแสข่าวว่ากัมพูชาจะเคลมว่าเกาะกูดเป็นของกัมพูชาไม่ใช่ของไทยซึ่งทุกวันเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่าเกาะกูดอ่ะมันเป็นของไทยเราไปเที่ยวเกาะกูดได้เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดตราดถ้าในทางกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยต้องบอกเลยว่าเกาะกูดไม่ได้เป็นประเด็นเหมือนกับเขาพระวิหารเลยเพราะเขาพระวิหารข้อตกลงตามข้อตกลงอยู่ฝั่งไทยแต่ตามแผนที่ที่ลากเส้นอ่ะเป็นของกัมพูชาแต่เกาะกูดทั้งตามข้อตกลงและตามแผนที่ที่ลากเส้นเป็นของไทยหมดเลยมันชัดเจนมากว่าเกาะกูดเป็นของไทยแล้วก็ที่มีชื่อเกาะกูดอยู่ในข้อตกลงระหว่างไทยกับฝรั่งเศสก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขตแดนทางทะเลเลยเพราะว่าเกาะกูดเป็นแค่ตัวใช้เล็งเขตแดนทางบกหมายความว่าอันนี้คือเกาะกูดอันนี้คือเส้นเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาเป็นเส้นเขตแดนสีดำอันนี้เกาะกูดที่อยู่ในสัญญาอันนั้นน่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขตแดนทางทะเลไม่ได้บอกว่าทะเลตรงไหนเป็นของใครนะแต่ไว้เล็งเขตแดนทางบกหมายความว่าให้เล็งจากจุดที่สูงที่สุดจากเกาะกูดไปที่บกว่าจุดที่สูงที่สุดของเกาะกูดอ่ะมันตรงกับตรงไหนทางบกก็ให้ตรงนั้นอ่ะเป็นจุดสิ้นสุดชายแดนไทยกัมพูชามันก็เลยได้จุดนี้มาอันเนี้ยคือฟังก์ชันของเกาะกูดคือเอาไว้เล็งไม่ได้เอาไว้แบ่งเขตแดนทางทะเลเลยเพราะฉะนั้นเกาะกูดเป็นของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะดูข้อตกลงหรือดูจากแผนที่ก็ตามแต่ถึงแม้เกาะกูดจะชัดเจนขนาดเนี้ยแต่หนังสือพิมพ์กัมพูชาฝ่ายค้านกัมพูชาก็ไปปั่นด้วยเหตุผลที่อธิบายไปตอนแรกว่าเขาต้องการจะทำให้เขารู้สึกว่ารักชาติมากกว่าฝ่ายรัฐบาลส่วนฝ่ายขวาไทยเห็นแบบนั้นก็ปั่นตามเหมือนกันว่าเนี่ยไทยจะเสียเกาะกูดหรือเปล่าเพื่อทำให้เกิดกระแสรักชาติเพื่อประโยชน์ในทางการเมืองของตัวเองเหมือนกันทั้งที่เกาะกูดมันไม่มีประเด็นอะไรแล้วมันชัดเจนมากว่าเป็นของไทยมีบางคนบอกว่าโอ้ยบนเกาะกูดมีคนกัมพูชาอยู่เยอะเลยเนี่ยเราอาจจะเสียเกาะกูดไปก็ได้ผมก็ต้องบอกว่าการดูว่าดินแดนไหนเป็นของใครอ่ะไม่ได้ดูว่ามีคนประเทศไหนอยู่ที่นั่นไม่งั้นสมมติอ่ะคนไทยเราอยากได้ดินแดนเยอะๆแล้วก็ส่งคนไทยไปอยู่ทั่วโลกเลยแล้วก็เคลมว่าเอ้ยเนี่ยคนไทยอยู่เยอะเป็นของประเทศไทยมันก็ไม่ได้ไงดินแดนมันไม่ได้ดูว่าคนที่อยู่บนนั้นอ่ะเป็นคนชาติไหนแค่ดูว่าตามข้อตกลงในสมัยโบราณอ่ะเขาแบ่งกันมายังไง ถ้าอยากรู้เรื่องเกาะกูดแบบละเอียดนะครับมีคลิปเรื่องเกาะกูดนะไปดูกันได้ต่อมาเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องศาลโลกก็คือเรื่องศาลโลกก็เป็นข้อกังวลสำหรับผู้ชมหลายๆท่านว่าแล้วไทยจะต้องไปขึ้นศาลโลกหรือเปล่าแล้วถ้าไปขึ้นศาลโลกอ่ะเราจะเสียดินแดนเหมือนตอนเขาพระวิหารหรือเปล่าเพราะว่าช่องบกแล้วก็พื้นที่ที่เป็นพื้นที่พิพาทกันในตอนเนี้ยมันก็ไม่ได้ห่างจากเขาพระวิหารมากก็คือเป็นแบบบริเวณใกล้ๆกันเลยและด้วยเหตุผลเดิมอ่ะว่าไทยไม่ยอมไปโต้แย้งแผนที่ของกัมพูชาจะทำให้ไทยเสียดินแดนพวกนี้ไปเหมือนกับที่เสียเขาพระวิหารหรือเปล่าซึ่งมัน make sense มากนะครับถ้าจะคิดแบบนี้เพราะว่าลักษณะคดีอะไรอ่ะมันน่าจะคล้ายๆกันเลยแต่รอบเนี้ยสบายใจได้เพราะว่าไทยอ่ะไม่ได้ยอมรับอำนาจศาลโลกแล้วยังไงไทยก็ไม่ต้องไปขึ้นศาลโลกเหมือนคดีเขาพระวิหารคือผมไม่รู้หรอกว่าถ้าขึ้นศาลโลกไปแล้วอ่ะไทยจะชนะหรือจะแพ้ต้องสู้กันในรายละเอียดของคดีอีกเยอะแต่ถ้าขึ้นไปแล้วอ่ะไทยมีโอกาสว่าจะชนะหรือจะแพ้ก็ได้อ่ะแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะไม่ขึ้นอ่ะแล้วเราจะไปขึ้นทำไมอยู่ของเราเองแบบนี้ก็จะปลอดภัยกับดินแดนมากกว่าถึงตรงนี้ก็จะมีคำถามว่าอ้าวแล้วศาลโลกเราเลือกที่จะไม่ไปได้ด้วยหรอทำไมศาลในประเทศไทยอ่ะเวลาเราโดนฟ้องเรายังต้องไปเลยต้องบอกว่ากฎหมายระหว่างประเทศที่เป็นกฎหมายของประชาคมโลกกับกฎหมายภายในที่เป็นกฎหมายภายในประเทศไทยใช่ไหมครับกับคนในประเทศไทยเนี่ยมันทำงานไม่เหมือนกันคือกฎหมายระหว่างประเทศมันจะทำงานแบบนึงกฎหมายภายในก็จะทำงานอีกแบบนึงกฎหมายภายในของแต่ละประเทศก็จะมีลักษณะบังคับคล้ายๆกันก็คือถ้าเป็นกฎหมายภายในอ่ะประชาชนจะเลือกไม่ได้ว่าจะทำตามกฎหมายนั้นหรือไม่ทำเพราะว่าภายในประเทศเนี่ยเรามีผู้ปกครองที่ชัดเจนคือมีรัฐบาลมีรัฐสภามีศาลมีตำรวจทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายไทยเลือกไม่ได้จะมาแบบผมขอไม่อยู่ภายใต้กฎหมายลักทรัพย์ได้ไหมถ้าผมไม่อยู่ภายใต้กฎหมายลักทรัพย์เนี่ยใครจะมาขโมยของผมไปก็ได้นะผมไม่ติดอะไรแล้วผมก็จะไปขโมยของใครก็ได้เหมือนกันคือมันไม่ได้นะครับถ้าเป็นกฎหมายภายในจะไม่ได้ทำงานแบบนี้ทุกคนต้องโดนบังคับตามกฎหมายภายในประเทศนั้นๆหมดเลยแต่กฎหมายระหว่างประเทศจะไม่ได้ทำงานแบบนี้เพราะว่าในสังคมประชาคมโลกอ่ะเราไม่ได้มีผู้ปกครองที่ชัดเจนเหมือนกับภายในประเทศเราไม่มีรัฐสภาโลกเราไม่มีรัฐบาลโลกเราไม่มีตำรวจโลกที่สามารถจับทุกคนจากทุกประเทศได้ศาลโลกที่พวกเราพูดถึงกันอยู่เนี่ยจริงๆไม่ได้เป็นศาลโลกแบบนั้นถ้าจะแปลอย่างตรงตัวมันชื่อว่าศาลยุติธรรมระหว่างประเทศไม่ใช่ศาลโลกก็คือไม่ได้มีสภาพบังคับกับคนทั้งโลกเหมือนกับกฎหมายภายในกฎหมายระหว่างประเทศก็เลยอยู่บนพื้นฐานของความยินยอมของแต่ละรัฐรัฐก็จะเลือกว่าเออเราอยากอยู่ใต้กฎหมายนี้หรือเปล่าถ้าเราอยากอยู่ใต้กฎหมายนี้เราก็ไปผูกพันตามกฎหมายนี้ซึ่งก็ต้องชั่งน้ำหนักไงอย่างเช่นเรื่องผู้ลี้ภัยถ้ารัฐไหนชั่งน้ำหนักแล้วว่าถ้าเราไปอยู่ใต้กฎหมายผู้ลี้ภัยอ่ะคนที่เป็นคนชาติเราที่ต้องการลี้ภัยก็จะได้ประโยชน์นะแล้วเราก็ต้องช่วยผู้ลี้ภัยจากคนชาติอื่นแต่เราชั่งน้ำหนักแล้วคิดว่าเราน่าจะได้ประโยชน์มากกว่าโทษเพราะฉะนั้นอ่ะเราไปอยู่ใต้กฎหมายผู้ลี้ภัยกันเถอะคือโดยหลักมันเลือกได้หมดเลยว่าอยากทำตามกฎหมายระหว่างประเทศฉบับไหนบ้างหรือไม่อยากทำตามกฎหมายระหว่างประเทศฉบับไหนบ้างไม่ได้โดนบังคับให้ต้องทำตามทุกกฎหมายเหมือนกับกฎหมายภายในยกเว้นบางเรื่องที่มันเป็นเรื่องซีเรียสร้ายแรงมากทุกคนต้องทำตามหมดเลยทุกคนไม่มีสิทธิ์เลือกอย่างเช่นหลักการห้ามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อันเนี้ยทุกประเทศต้องทำตามหลักการห้ามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไม่มีสิทธิ์เลือกเรื่องหลัก non-refoulement ที่ห้ามส่งคนกลับไปเจออันตรายอันเนี้ยไทยผิดหลักนี้ไปตอนที่ส่งกลับอุยกูร์แต่พวกนี้คือมันจะเป็นกฎหมายที่รุนแรงจริงๆเท่านั้นโดยหลักประเทศก็จะมีทางเลือกว่าจะทำตามกฎหมายระหว่างประเทศอันนั้นหรือไม่ทำก็ได้ศาลโลกก็เช่นกันทุกประเทศเลือกได้ว่าอยากอยู่ภายใต้ศาลโลกหรือเปล่าถ้าอยู่ภายใต้ศาลโลกเวลามีใครมาทำอะไรประเทศเราเราก็ฟ้องศาลโลกได้แต่ถ้าอยู่ภายใต้ศาลโลกเราก็จะโดนฟ้องไปที่ศาลโลกได้เหมือนกันแต่ละประเทศก็ต้องมาชั่งน้ำหนักว่าอืมเราน่าจะอยู่ใต้ศาลโลกหรือไม่อยู่ดีซึ่งที่ผ่านมาเมื่อประมาณแบบหลักร้อยปีที่แล้วอ่ะไทยเลือกที่จะอยู่ใต้ศาลโลกมาโดยตลอดจนกระทั่งไทยมาแพ้คดีเขาพระวิหารตอนปี สอง พันห้าร้อยห้า ไทยก็เริ่มคิดใหม่นะครับว่าการที่เราอยู่ใต้ศาลโลกอ่ะดูมันจะมีโทษมากกว่าประโยชน์นะอย่างนั้นเราไม่อยู่ใต้ศาลโลกดีกว่าเราขอถอนความยินยอมที่จะอยู่ภายใต้ศาลโลกตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นไปและเราจะไม่อยู่ภายใต้ศาลโลกอีกต่อไปตั้งแต่ตอนนั้นตอนแพ้คดีเขาพระวิหารคดีแรกซึ่งไทยก็ดูผูกใจเจ็บกับเรื่องนี้เหมือนกันนะทุกครั้งที่ทำข้อสัญญาทำหนังสืออะไรอ่ะถ้ามีช่องมีโอกาสไทยจะย้ำตลอดนะว่าไทยไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกแล้วอันนี้เป็นการเข้าเป็นภาคีอนุสัญญาเรื่องคุ้มครองบุคคลจากการบังคับให้หายสาบสูญอันนี้ก็เหมือนกันนะครับไทยก็ชั่งน้ำหนักแล้วว่าถ้าเราเข้าไปเป็นภาคีอนุสัญญาเนี่ยเราก็ต้องทำตามข้อบังคับในนั้นแต่คนชาติก็จะได้ประโยชน์ด้วยแล้วก็ไทยก็จะมีหน้ามีตาในเวทีระหว่างประเทศด้วยแต่การเข้าเป็นภาคีอนุสัญญาครั้งนั้นเนี่ยไทยก็เขียนไว้ชัดเจนนะว่าโอเคเรายอมเข้าเป็นภาคีอนุสัญญานี้แต่เรามีเงื่อนไขนะว่าเราจะไม่อยู่ในอำนาจของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศก็คือเป็นศาลโลกนั่นแหละคือไทยย้ำตลอดว่าไทยไม่เอาศาลโลกไทยไม่อยู่ภายใต้อำนาจศาลโลกไทยย้ำมาตลอดตั้งแต่ปี สองห้าศูนย์ห้า จนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นไทยไม่มีทางต้องโดนบังคับให้ไปขึ้นศาลโลกได้เลยมีคำถามว่าถ้าไทยไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า ทำไมตอนคดีเขาพระวิหารครั้งที่สองตอนปี สองห้าห้าสี่ ไทยต้องไปขึ้นศาลโลกอยู่เลยเพราะว่าคำพิพากษาตอนปี สองห้าห้าสี่ เนี่ยมันเป็นคดีตีความคือกัมพูชายื่นให้ศาลโลกตีความคำพิพากษาในปี สองพันห้าร้อยห้า คดีปี ห้าสี่ ก็เลยเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของคดีในปี ศูนย์ห้า เพราะฉะนั้นตอนปี ศูนย์ห้า ที่ไทยยังยอมรับอำนาจศาลโลกอยู่ก็เลยต้องมาสู้คดีตอนปี ห้าสี่ ต่อด้วยแต่ตอนนี้ไทยไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกแล้วก็มีคนถามว่าอันเนี้ยตอนนี้ไทยไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกแล้วอย่างนั้นเราไปเอาเขาพระวิหารคืนมาได้ไหมเพราะว่าเขาพระวิหารไปอยู่กับกัมพูชาด้วยผลของศาลโลกอันนี้ก็ต้องตอบว่าไม่ได้นะเพราะว่าตอนมีคำพิพากษาเรื่องเขาพระวิหารน่ะไทยยังยอมรับอำนาจศาลโลกอยู่การถอนความยินยอมรับอำนาจศาลโลกมันไม่มีผลย้อนหลังไม่งั้นแย่เลยนะเราก็สู้คดีในศาลโลกไปเราแพ้คดีปุ๊บเราถอนความยินยอมแล้วเราก็ไม่ทำตามคำพิพากษามันก็ไม่ work ไงศาลโลกก็จะไม่ฟังก์ชันอะไรเลยเพราะฉะนั้นการไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกเนี่ยก็ไม่มีผลอะไรกับเขาพระวิหารแล้วแต่มันจะมีผลกับข้อพิพาทในอนาคตรวมถึงข้อพิพาทที่เกิดขึ้นในอีสานใต้ตอนนี้ด้วยซึ่งพอความขัดแย้งรอบเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวโยงอะไรกับคดีเขาพระวิหารแล้วกัมพูชาจะใช้ท่าเดิมในการลากไทยไปขึ้นศาลโลกไม่ได้เพราะไทยชัดเจนมาตลอดว่าไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกมาจนถึงปัจจุบันยกเว้นแต่ว่ารัฐบาลจะมือลั่นในนาทีสุดท้ายบอกว่าโอเคเรายอมรับอำนาจศาลโลกเราไปขึ้นศาลโลกกันจบเลยนะความพยายามที่สั่งสมมาตลอด ห้าหกสิบ ปีเนี่ยจบเลยนะถ้ารัฐบาลมือลั่นไปแบบนั้นแต่ผมคิดว่ารัฐบาลน่าจะมือไม่ลั่นแล้วเพราะว่าเขามีแถลงการออกมาแล้วนะว่าจะไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกถึงแม้ว่ามันจะเป็นแถลงการที่ต้องรอหยุดยาวให้จบก่อนแล้วค่อยมาออกก็เถอะแต่มันก็ชัดเจนในระดับหนึ่งว่ารัฐบาลน่าจะไม่มือลั่นไปยอมรับอำนาจศาลโลกในนาทีสุดท้ายแล้วแล้วก็ย้ำอีกครั้งนะว่าอาจจะโดนข้อคอรหาว่าเอ้ยกลัวแพ้หรือเปล่าเลยไม่ไปศาลโลกคือเราไม่รู้ไงว่ามันจะแพ้หรือจะชนะเรากำจัดความเสี่ยงตรงนี้ได้เราก็ควรจะกำจัดความเสี่ยงตรงนี้เพื่อผลประโยชน์สูงสุดของประเทศไทยเราก็อาจจะดูไม่ดีในสายตาประชาคมโลกแหละเพราะว่าไม่ยอมเอาปัญหามาให้คนกลางตัดสินแต่เราก็ต้องทำให้ประชาคมโลกรู้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้เป็นเด็กงองแงนะเรามีกลไกอยู่มันชื่อกลไกทวิภาคีซึ่งเรากับกัมพูชาเนี่ยมี เอ็ม โอ ยู สี่ สี่สาม ให้ต้องมาคุยกันอยู่แล้วแล้วทำไมต้องเอาเรื่องนี้ไปขึ้นศาลโลกด้วยล่ะในเมื่อมันคุยกันเองได้ง่ายกว่าแล้วมันก็ใช้เวลารวดเร็วกว่าเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายมากกว่าสมประโยชน์มากกว่าด้วยทำไมเราต้องไปศาลโลกล่ะเนี่ยอันนี้ดีกว่าตั้งเยอะกัมพูชาเนี่ยไม่ยอมมาคุยกับเราเองเราอะเป็นคนดีเราอยากจะคุยอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็ต้องอธิบายให้ชาวโลกเข้าใจไปไม่งั้นเราจะดูไม่ดีในสายตาชาวโลกนั่นก็เป็นสถานการณ์ในตอนนี้ที่ตึงเครียดมากตอนนี้ต้องบอกว่าเรื่องชายแดนเรื่องความมั่นคงเนี่ยมีเรื่องท้าทายที่รัฐบาลต้องจัดการทุกทิศทุกทางเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องกัมพูชาทางฝั่งตะวันออกทางฝั่งตะวันตกสงครามในเมียนมาก็ยังคงปะทุแล้วก็มีเรื่องราวที่กระทบมาถึงฝั่งไทยมากขึ้นเรื่อยๆทางฝั่งชายแดนใต้ก็มีเหตุการณ์ความไม่สงบที่ปะทุขึ้นมาเป็นระลอกใหม่แล้วก็ยังไม่รู้ว่ารัฐบาลจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงส่วนฝั่งไกลๆอีกซีกหนึ่งของโลกอเมริกาขึ้นภาษีก็ยังดูเงียบอยู่เวลาเก้าสิบวันที่ทำให้ไว้มันก็ใกล้จะหมดลงแล้วถ้าเวลาเก้าสิบวันนี้เมื่อไหร่ภาษีก็พุ่งปรี๊ดเลยถ้าไทยไม่ทำอะไรสักอย่างคือถ้าเป็นรัฐบาลที่ฝีมือพอโอเคฝีมือพอใช้ได้ยังต้องลุ้นเหนื่อยเลยนะว่าจะจัดการกับปัญหาพวกนี้ได้ทั้งหมดหรือเปล่าแต่พอมาเกิดในรัฐบาลเนี่ยผมก็เลยยิ่งหวั่นวิตกเข้าไปกันใหญ่ว่ารัฐบาลจะเอาอยู่กับเรื่องพวกนี้ได้ยังไงคือเรื่องที่เราไม่ได้หาเรื่องเองแล้วมันมาหาเราเนี่ยมันก็เยอะมากอยู่แล้วแบบที่บอกไปทั้งเหนือใต้ออกตกอเมริกาแต่เราก็ยังหาเรื่องให้ตัวเองเพิ่มอีกทั้งกรณีส่งกลับอุยกูร์ทั้งกรณีคุณพอลแชมเบอร์สปวดหัวมากก็ได้แต่หวังว่ารัฐบาลจะมีสติแล้วก็ทำอะไรที่มันดีขึ้นบ้างนั่นก็เป็นทั้งหมดที่ผมอยากแชร์จุดยืนของผมคือขอเรียกร้องสันติภาพให้กับชายแดนไม่สนับสนุนสงครามไม่สนับสนุนรัฐประหารเพราะสงครามไม่ใช่คำตอบและรัฐประหารก็ไม่ใช่ทางออกของเรื่องนี้คือมาตรการที่รัฐบาลเลือกใช้ได้อะมันไม่ได้มีแค่อยู่เฉยๆกับทำสงครามระหว่างกลางตรงเนี้ยมันยังมีอะไรหลายๆอย่างให้รัฐบาลเลือกทำอีกเยอะเป็นกำลังใจให้คนทำงานและขอให้ประชาชนและทหารแนวหน้าของทั้งสองฝ่ายปลอดภัยขอให้ไม่มีเหยื่อจากเกมการเมืองครั้งนี้เพิ่มขึ้นอีกเพราะคนที่ได้ประโยชน์ก็แค่นักการเมืองไม่กี่คนและขอร้องเพื่อนๆทุกคนว่าอย่าสร้างความเกลียดชังให้ประชาชนชาวกัมพูชาถ้าจะเกลียดใครสักคนก็ไปเกลียดนักการเมืองกัมพูชาที่สร้างเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องกัปตันคนเนิร์ดของเราด้วยครับเพราะคอนเทนต์ที่ดีจะทำให้ผมมีเกียรติมีศักดิ์ศรีแต่ยอดผู้ติดตามจะทำให้ผมมีกินมีใช้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ